ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะในเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์รันแล้วก็ทีมงานของพระเครื่องสุวรรณภูมิด้วยนะคะ
อืม ครับ
อาจารย์คะวันนี้เนี่ยมีพระอะไรสวยๆงามๆมาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
วันนี้ วันนี้ได้หลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิว
หลวงปู่หลิว
รูปเหมือนใบโพธิ์
อ๋อ
เนื้อทองคำนะครับ
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่อ่ะอาจารย์
สร้าง ใช่ มีน้อยนะครับพบเจอน้อยส่วนใหญ่แล้วหลวงปู่หลิวเนี่ยจะเล่นกันนะครับเล่นกันเฉพาะที่เป็นรูปเต่านะครับรูปเหมือนเนี่ยจะได้รับความนิยมเป็นรองนะค่อนืข้างที่จะเป็นรองมาแต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำยังไงก็เป็นแสนอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อ ม ค่ะ
นะครับรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับที่วัดไร่แตงทองรุ่นล่มโพ
อืม
โพทองนะครับชื่อรุ่นนะประกอบด้วยทองคำเงิน
ค่ะ อืม
นวะนะครับเนื้ออื่นไม่มีมีแค่สามเนื้อ
อ๋อมีแค่สามเนื้อ
ใช่ครับผมปัจจุบันนะครับพบเจอเนื้อทองคำเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ทองคำก็จะตอกโค้ดไว้ทางขวามือเห็นไหม
ค่ะ
ขวามือเรานะครับตรงข้อศอกซ้ายหลวงพ่อพอดีเลย
ค่ะอาจารย์
นะครับก็จะตอกโค้ดไว้หนึ่งตัวนะครับส่วนใต้ฐานใต้ฐานก็จะเขียนไว้นะครับหลวงปู่หลิว
หลวงปู่หลิว
นะ บริเวณฐานนะครับถ้าเราตะแคงดูนะครับก็จะมีพศระบุสองห้าสามสี่นะครับส่วนทางด้านหลังก็จะตอกถ้าเป็นทองคำเนี่ยจะ running number ไว้องค์นี้หมายเลขหกสิบห้านะครับอยู่มุมซ้ายเหมือนกันนะครับเงินเงินน่าจะมีหมายเลขส่วนนวะไม่มี
อืม ค่ะ อืม
นะครับนวะจะไม่มีหมายเลขนะครับเท่าที่เห็น
ค่ะ
นะรูปเหมือนใบโพธิ์การพิจารณานั้นไม่ยากนะครับไม่ยาก
ยังไงคะอาจารย์
นะลำดับแรกนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยเราต้องดูสีก่อน
ค่ะ
นะดูสีของทองคำนะครับว่าสีเป็นทองคำ
สุกไหมใช่ไหมคะ
สุกไหมอ่าสุกไหมนะครับเห็นไหมครับแล้วคุณสมบัติของทองคำนะครับจะมีสนิมนะจะมีสนิมแดงๆนะครับอยู่ตามซอกนะเห็นไหมจะออกเป็นแดงๆส้มๆเนี่ยอันนี้ก็คือสีสีของทองคำนะครับโค้ดโค้ดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อโค้ดโค้ดโค้ด
อ่านี่นี่นี่อยู่มุมนี้เลย
อ๋อ
อ่าอยู่มุมนี้เลยนะครับเวลาเราวางพระไว้กับพื้นนะครับวางพระไว้กับพื้น
ค่ะ
โพสองฝั่งเลยนะครับจะไม่เป็นแอ่งกระทะนะครับเพอโพจะเรียบเสมอกัน บริเวณพื้นนะครับ พื้นจะเรียบจะเรียบตรงนะครับเรียบเป็นเส้นตรงเลยนะครับทุกจุดกิ่งก้านโพนะครับกิ่งก้านโพต้องคมนะครับไม่เบลอตื้นเห็นไหมจะเป็นร่องลึก จะเป็นร่องลึกลงไปเลย
อืม ชัด ๆนะ
ใช่แล้วผิวผิวด้านหน้านะครับจะขรุขระเป็นผิวมะละ เห็นไหม
ค่ะ
จะขรุขระเป็นผิวมะละมะละนะครับหน้า หน้าผากนะครับหน้าผากเส้นหน้าผากก็จะติดคมชัดลึกนะครับหูหูหลวงพ่อเนี่ยค่อนข้างจะแหลมสักหน่อยอ่าหูออกจากกลางๆนิดนึงหน้าของท่านนี่ก็จะเรียวเล็กนะครับหน้าค่อนข้างที่จะเรียวเล็กนะจมูกโด่งนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จมูกโด่งตาตากลมเป็นเม็ดนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อ
อ่าตากลมเป็นเม็ดเปลือกตานะครับเปลือกตาบริเวณตาขวา
ค่ะ
ตาซ้ายหลวงพ่อขวามือเรานะครับก็จะมีขีดขีดขีดบริเวณเปลือกตาเห็นไหม นะเปลือกตาจะมีขีดนะครับ
อืม
อีกหนึ่งฝั่งนะครับตาจะไม่กลม
ดู
ฟึบ ตาจะเป็นตาคนเลยนะครับนี่เห็นไหมจะเป็นสามเหลี่ยม
งาม ค่ะ ค่ะ
นะครับ จมูกโด่งนะครับริมฝีปากค่อนข้างยกสูง นะครับ นะริมฝีปากค่อนข้างยกสูงแต่ลำตัวนะครับลำตัวพวกนี้จะ คล้ายๆยิงทรายแต่จริงๆมันมันเป็นผดนะครับ
อืม
พื้นผิวจะเป็นผดเป็นมะละนะครับสังกตินะครับสังกติก็ต้องมีความคมชัดนะ คมชัดลึกนะครับ
อืม
ร่องสังกติพวกนี้ต้องคมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ
เหมือนสีไม่ค่อยเท่ากันอะอาจารย์ ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ ไม่เป็นผลอะไรไหม?
สีเนี่ยจริงๆเนี่ยกล้องมันเฟก
อ๋อ
มันเฟกเนื่องจากว่าพระอยู่ในพลาสติกนะครับ
ค่ะ ๆ
วันนี้ผมพยายามจะแกะละแต่ลืมไปมันไม่ใช่ตลับ มันเลี่ยม
<chuckles> อ๋อ เลี่ยมมาเลย
<laughs> มันเลี่ยมแล้วลืมเอาอุปกรณ์งัดแงะมามันก็เลยแบบแกะไม่ได้ไง
อา
แม่ก็เลยเฟลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พระฉีดนะครับพระฉีดน่ะคุณสมบัติของเขาเนี่ยเพื่อนๆเห็นจุดสีขาวๆในซอกแขนไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือคราบปูน
อืม
ปูนทนไฟ
ค่ะอาจารย์
อ่าปูนทนไฟซึ่งเอามาพอกเนี่ยสมัยก่อนนี่จะใช้ดินใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วเทคโนโลยีมันทันสมัยกว่าดินจะแห้งกว่านู่นนี่นั่นนะครับพอกปูนแป๊บเดียวแห้งเลย
อืม
นะครับฉีดได้เลย นะ
อืม ได้เลยใช่ไหมคะ?
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกหลวงปู่ทิมเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
พระยุคใหม่ๆนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นพระฉีดนะครับแบบนี้มักจะมีคราบปูนนะครับคราบปูนขาวๆเกาะตามซอก
อืม
นะแต่ส่วนใหญ่เขาจะกระเทาะออกหมดแต่ก็เหลือให้เห็นนะเหลือร่องรอยยังไงก็ต้องมี
ค่ะ
นะครับยังไงก็ต้องมีนะครับเนี่ยพวกเบ้าพวกอะไรอย่างนี้นะครับจำเป็นนะครับจำเป็นสำคัญ
อืม
นะรัดประคต รัดประคตก็ต้องลึกนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเส้นสายคม
ค่ะ
นะคมนะครับคมชัดลึกมองดูแล้ว เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจีวรคมนะครับเห็นไหมครับ จีวรไหปลาร้ามีความคมนะครับ
อืม
ทุกจุดเลยนะครับสายรัดประคตสายอะไรเนี่ยพวกริ้วจีวรเนี่ยที่คล้องแขนนะครับพลิ้วนะครับพลิ้วพลิ้วสวยงามไม่แข็งทื่อนะครับ
ค่ะ
ของก๊อปปี้นั้นผดผดมันจะน้อยลง
อ๋อ
อ ของเทียมทำเลียนแบบนะครับค่อนข้างยากนิดนึง
ของเทียม ถ้าเกิดเราดูจริง ๆ แล้วอะอาจารย์มันมีจุดไหนที่ดูแล้วมันน่าจะเป็นของเทียมบ้างอะคะ
อืม เวลาเราลงกล้อง
ที่ที่พอเห็นปั๊บอะ
อ่าลำดับแรกถ้าพระโดนซีล็อกมานะครับพื้นเนี่ยเห็นคุณออยเห็นพื้นไหม
ค่ะ ค่ะ
พื้นพวกนี้จะมีประกอบองค์ประกอบเป็นผดเห็นไหมครับ
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
อ่าองค์ประกอบเป็นผดเม็ดเล็กๆๆๆๆอย่างเงี้ยเวลามันซีล็อกมาผดพวกนี้มันจะไม่คม
ค่ะ
มันจะไม่ชัดมันจะเบลอ
อ๋อ
นะครับแม้กระทั่งร่องเนี่ยร่องใบโพก้านใบโพกิ่งก้านเนี่ยนะครับมันก็จะตื้นเขินจะตื้นมากกว่านี้นะครับมองดูด้วยตาเปล่าก็น่าจะรู้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพระฉีดเนี่ยยังไงก็คม
อืม
นะเนื่องจากว่าเขาใช้ ใช้แรงอัดเข้าไป
ค่ะ
นะครับใช้แรงอัดเข้าไปฉีดฉีดให้มันจนเต็มพิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะตึงเป๊ะเลย
อ๋อ
นะส่วนใหญ่พิมพ์เขาจะเต็มนะครับความคมชัดก็จะคมมากๆนะครับขนาดตัวหนังสือเห็นไหมครับตัวหนังสือเนี่ยในร่องนะฮะเห็นไหมในร่องก็จะมีผดเนี่ยจะมีผดติ๊ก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 
ค่ะ อ๋ออันนี้อัน อันนี้จะเป็นเพราะว่าพิมพ์เป็นอย่างงั้นน่ะ ถูกไหมคะ?
ใช่ แม่พิมพ์เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมในร่องตัวหนังสือเนี่ยจะมีผดเนี่ยแทบจะทุกตัวเลย
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาซีล็อกมาตัวหนังสือมันก็จะตื้นแล้วเม็ดในร่องพวกนี้นะครับมันก็จะเลือนหายไปนะครับเนี่ยเวลาเราลงกล้องมันก็จะไม่เป็นมันไม่ตกทรายอ่ะ
อืม
นะครับมันก็จะเป็นลื่นๆไป
ค่ะ
นะครับเนี่ยเวลาเราตะแคงด้านใต้นี่เห็นตัวเลขไหม
เห็น เห็นค่ะ
อ่าตัวเลขจะซ่อนอยู่ด้านใต้นะครับอันนี้เป็นตัวเลขบอกพศ
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นตัวเลขบอกพศ
อ้าว อย่างงี้เก๊ทำได้ไหมคะอาจารย์
นะครับ
ทำได้ไหม?
เก๊มันก็ทำได้นะครับมันก็เเขาก็เพิ่มเติมเข้าไป
ค่ะ
เขาเขียนในแม่พิมพ์อยู่แล้วพวกนี้นะครับ
อืม
มันก็มีแต่ความคมชัดมันจะหายไป
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วโค้ดนะครับโค้ดเวลาตอกไปแล้วตามพื้นจะมีเสี้ยนเห็นไหมโค้ดจะออกบานๆหน่อยจะออกเป็นแท่งนะเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ อืม
ใช่จะออกเป็นแท่งนะครับแล้วบริเวณพื้นจะมีเสี้ยนขนแมวนะครับบริเวณด้านข้างนะครับเนื่องจากว่าโค้ดเป็นเป็นสิ่งที่แหลมคมนะครับเป็นตัวอักษรที่แหลมคมเพราะฉะนั้นเวลาตอกไปจะมีรอยถากเนี่ยจะมีรอยถากนะครับครูดจะมีรอยครูดตามสันนะครับสันของโค้ดเนี่ยจะมีรอยครูดให้เห็นไม่เกี่ยวกับพื้นนะสันด้านข้างนะนะโค้ดต้องดูนะครับต้องเป็นตัวตอกต้องมีเสี้ยนนะครับมีเสี้ยนตามสันมีเสี้ยนตามพื้นแต่ถ้าเป็นโค้ดถอดพิมพ์พวกนี้มันจะไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะไม่เกิดเสี้ยนนะครับแล้วมุมหักเหอย่างเงี้ยที่มันเป็นเหลี่ยมเป็นฉากอย่างเงี้ยมันจะโค้งมนไปหมดเลยนั่นก็คือพระถอดพิมพ์นั่นเอง
อืม ค่ะ
นะครับด้านหลัง ด้านหลังอูมนะครับด้านหลังอูมเป็นเบี้ยนะอูมเป็นหลังเต่า
ค่ะ
นะครับนี่อะไรอุมิเนี่ยนะครับ
ที่อาจารย์ถืออยู่นี่สภาพเป็นยังไงคะอาจารย์
โอ้ยอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผมราคาแสนกว่าบาท
ราคา อืมหลวงพ่อหลิว
เมื่อก่อนเกือบสองแสนเลยนะ
หลวงพ่อหลิว หลวงปู่หลิว
ใช่หลวงปู่หลิวนะครับมาดูตัวยันนะครับยันนะทรหดนะครับยันนะทรหดเห็นไหมด้านข้างด้านข้างของตัวยันนะครับจะมีเสี้ยน
ค่ะ ค่ะ
นี่คุณออยเห็นไหมครับเนี่ยจะมีเสี้ยนรอบๆเลย
ค่ะ อ๋อ
นะจะมีเสี้ยนนะอยู่บริเวณสันนะครับแทบแทบจะทุกทุกส่วนเลยเนี่ยจะมีเสี้ยน
อืม
นะครับวิ่ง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 เนี่ยเห็นไหมตามสันสันขอบนะในร่อง
อืม ใช่ค่ะอาจารย์
นะในร่องนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
ตัวยันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนะสวยสดงดงามนะเห็นไหมครับ
อืม
ดูพยายามจำความลึกมุมหักเหนะครับ
ค่ะ
ในร่องจะมีเสี้ยนนะครับแทบจะทุกตัวอักษรนะตัวหนังสือไม่โค้งมนเท่าไหร่นะครับบริเวณมุมหักเหเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมนะจะเป็นเหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับเป็นสามเหลี่ยมได้ฉากกันพอดีเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมเห็นไหมอุณาโลมเนี่ย
อืม โอ้
หยักขึ้นไป
จะคมนะคะอาจารย์มันจะคมน่ะ
อ่าเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับบางองค์ก็จะเขียนอุณาโลมไม่หยักนะครับจะโค้งมนมนมนขมวดขมวดไปแต่อันนี้จะเป็นเหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ
อา ค่ะ
พื้นพื้นก็ตกทรายเหมือนกัน
ค่ะ
เห็นไหมพอตกทรายแล้วก็จะเกิดผดเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยยิบยิบยิบนะตัวอักษรตัวนี้ก็จะมีรอยครูดเช่นเดียวกันนะครับจะมีเสี้ยนอ่าเนี่ยจะมีเสี้ยนเหมือนณทรหดเหมือนตัวอุนะครับเหมือนอุณาโลมเหมือนกันเลยนะครับแทบจะทุกตัวนะ
อืม อืม
ทุกตัวอักษรนะครับประกอบด้วยผด
ค่ะ ตรงพื้นเนี่ยคือจะเป็นผด
โค้ด
ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ ตกทรายเลยจะเป็นผดเล็กๆๆๆเวลาเราลงกล้องเราจะรู้ว่าเป็นผิวมะละ
อ๋อตกทราย อ๋อ แบบนี้
พื้นพื้นเนี่ยจะเป็นผิวมะละบางคนก็จะเรียกตกทรายแล้วแต่
ค่ะค่ะ
นะครับน่าจะตกทรายน่าจะยิงทรายนะ
อืม
ครับโค้ดนะครับเวลาเราตะแคงดูนะโค้ดก็จะมีรอยครูดเหมือนกันนะเนื่องจากว่าขอบมันแหลมคมนะครับมันก็จะตอกฟึบเข้าไปเพราะฉะนั้นแล้วเวลาตอกไปแล้วนะครับเมื่อโลหะฉีกขาดก็จะเกิดเสี้ยน
อืม ค่ะ
จะกดเกิดรอยครูดตามสันแบบนี้นะครับโค้ดค่อนข้างหนา
ค่ะ
อ่าโค้ดค่อนข้างหนานะครับเห็นไหมครับค่อนข้างอวบอวบอ้วนนะครับโค้ดเลขห้ากับเลขหกมันใกล้เคียงกันเหลือเกิน
อืม
นะหกห้าเป็นหกหกสักก็ดีเนี่ยเป็นหกหกนี่ชนะเลยนะครับ <laughs> แพงดีครับเลขเบิ้ล
ทำไมอะ อ๋อเหรอ
อ่านะครับอันนี้หกห้านิดเดียวเอง
เดี๋ยวอาจารย์หนูก็ยังดูเป็นหกหกอยู่นะ
หกห้าเดี๋ยวดูฟอนต์เนี่ย
อ๋อเหรอเนาะ
ดูฟอนต์เนี่ยนะอันนี้หกทิ่มขึ้นตรง
เออจริงค่ะ ใช่ใช่ใช่
อันนี้มีหยักนะแล้วแล้วท้องเนี่ยท้องจะใหญ่ไม่เท่ากันอันนี้ท้องเล็กอันนี้ท้องใหญ่
อ่า ค่ะ
นะอันนี้หัวตรงนะครับอันนี้หัวงุ้มลงนะอันนี้ก็คือวิธีสังเกต
อืม
นะ ใครมีแบบนี้ส่งรูปถ่ายมาได้เลยนะครับยินดีรับเช่านะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้สร้างจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับจำนวนค่อนข้างน้อยองค์เนี่ยผมว่าน่าจะมีแค่หลักร้อยเองรุ่นเนี้ย
อืม เนี่ยเหรอคะ หลักร้อย
หลักร้อยนี่เฉพาะทองคำนะอันนี้ก็หกห้าแล้วผมว่าไม่น่าจะเกินร้อยอ่ะ
ค่ะ
ครับ ปีสามสี่เนี่ยก็ขายยากเหมือนกันนะเพราะบางรุ่นเนี่ยผมไปปลดนงปลดหนี้ยังมีเหลือที่วัดอยู่เลย
เหรอ
อ่าพวกเต่าปลดหนี้นะครับยังเช่าได้ที่วัดรุ่นแรกเหมือนจะยังมีรุ่นแรกตอนนั้นหมื่นเท่าไหร่ หมื่นสองหรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับปลดหนี้อันหนึ่งสองพัน
อืม ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ การที่จะจำหน่ายพระหมดจากวัดในสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างยาก
อา
ปีสามกว่าเนี่ยผมไปกราบหลวงพ่อคูณที่วัดเนี่ยยังมียังไปเช่า ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดมาเลย
ค่ะ
ก็เช่าได้หลายองค์เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
นะเพื่อนๆต้องจดจำรายละเอียดนะครับใส่ใจ พวกพระอย่างเงี้ยนะครับบางคนบอกโอ้พระฉีดเก๊ดีไม่อยากเล่นนู่นนี่นั่นแต่ถ้าทำ รู้รู้อะไรนะเขาเรียกเอกลักษณ์เหรอ
ค่ะ
เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเขาแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยากอย่างที่คิด
อา
นะครับ
อืมอาจารย์อย่างงี้เนี่ยทำมาสักกี่รุ่นนะคะ
เนี่ย
ถ้าเกิดไม่ได้อิงเฉพาะรุ่นเนี้ย
โอ้เยอะหลวงปู่หลิวนี่ทำทำเยอะครับ
เยอะเหรอคะ อืม
พอสมควรเลย
แต่จะมีแค่บางรุ่นเท่านั้น ถูกไหมคะ ที่ ที่ดัง
ก็ใช่ที่แพงเนี่ยมีประมาณสักสิบรุ่น
สิบ รุ่น
อ่าที่เหลือก็ก็ถือว่าแพงนะขึ้นขึ้นทะลุมาหลายหลายพันเนี่ย
อืม
นะครับเล่นกันทุกรุ่นนะครับหลักร้อยก็มีหลักร้อยก็เป็นพวกไซส์เล็กๆพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อ๋อ หลักแสนที่อาจารย์บอกนี่ก็คงจะต้อง
หลักแสนนี่เป็นบางรุ่นนะครับรุ่นแรก
เป็นบางรุ่นแล้วต้องเป็น ท ทองด้วยไหมคะ?
ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับรุ่นแรกรุ่นแรกเป็นเนื้อทองแดงล้วน
ค่ะ
อืมรุ่นแรกทองแดงปลดหนี้ก็เป็นแสนเนื้อเงินเนี่ยเป็นแสนนะครับ ทองคำเนี่ยหลายๆเลย
อืม
นะว่าว่ากันเป็นล้านอันนี้เป็นวัดนะครับที่วัดหลวงปู่แต่ผมเคยไปกราบหลวงปู่หลายรอบสมัยก่อนเนี่ยเคยไปกราบที่ไร่แตงทองก็มีแล้วก็ที่ด่านมะขามเตี้ยนะครับก็เคย
สวยงาม ค่ะ
นะอันนี้เป็นภายในบริเวณวัดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
กำแพงแสนนี่เองใกล้ๆอันนี้
กำแพงแสน
ใช่ ใกล้ๆถ้าไปกำแพงแสนเมื่อไหร่ก็ไหว้หลวงปู่หลิวเสร็จนะครับสักการะรูปเหมือนสักการะท่านเสร็จแล้วเนี่ยเลยไปวัดลางหมันหน่อยนะครับ
วัดอะไรนะคะอาจารย์
วัดลางหมัน ต้องไปกราบหลวงปู่แพ้วอีกหนึ่งรูปหลวงปู่ยังอยู่นะครับทุกวันนี้หลวงปู่ยังอยู่แล้วเก่งมากนะครับ
อืม หลวงปู่แพ้ว อืม
นะรุ่นแรกของท่านเนี่ยยังค้างฟ้ายังเป็นหมื่นอยู่เลยนะครับทั้งท่านที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
นะครับปีนี้หลวงพ่อน่าจะแปดสิบเกือบเก้าสิบแล้วมั้ง นะ
ม
นี่คนแน่นวัด
คนไปสักการะเยอะมากเลยนะ
ใช่เสาร์อาทิตย์นี่คนแน่นเลยนะครับที่วัดไร่แตงทองเนี่ย
ค่ะ
คนจะล้นหลามเลยใครก็ต้องไปลอดท้องเต่านะครับ
อ๋อต้องไปลอดที่นี่ถึงจะเป็นสิริมงคล
ใช่เป็นสิริมงคลเลยนะครับลอดท้องเต่าลอดลอดหลวงพ่อเนี่ย
ว่าแบบนั้น
ก็เหมือนหลวงพ่อคูณนะสมัยก่อนที่เอาโฉนดมีบางคนขายที่ขายอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ อา
ขายไม่ได้ราคาไปให้หลวงพ่อเหยียบนะครับปรากฏว่าโอ้โหเป็นเศรษฐีกันทุกคน
เป็นไงคะ? อา เป็นเศรษฐีกันทุกคนด้วย
ใช่
โอ้โฮ
ที่ติดมงติดมืออะไรอย่างเงี้ยขายได้หมดนะอิทธิปาฏิหาริย์นี่อย่าอย่าอย่าสบประมาท
ค่ะ นะ ก็
อืม
ยังไงไปสักการะเหอะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของตนเอง
ใช่
ใครผ่านไปแถวนั้นนะคะ
ยิ่งวันนี้มันเป็นวันพระด้วยนะครับตะเวนเลยตะเวนไหว้พระเอาสักสามวัดก็ได้ไม่ต้องถึงเก้าวัดหรอก
ใช่วันมาฆบูชา ค่ะ
สามวัดนี่ก็เป็นสิริมงคลแล้วนะครับ
อืม
วัดหนึ่งไปปล่อยนกวัดหนึ่งไปปล่อยปลาถูกไหมแล้วได้ทำสังฆทานทุกวัดสามวัดนี่อิ่มบุญเลย
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละ มีเงิน
นะขอพรดีๆนะครับนึกถึงเวลาขอพรเนี่ยนึกถึงแต่สิ่งดีๆนะครับ
ใช่ อา
ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งดีๆจงบังเกิดกับข้าพเจ้านายนู่นนายนี้อะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปนะครับแล้วแต่คำอธิษฐาน
ค่ะ ใช่ เออ
ขออะไรอยากได้อะไรนะ
ค่ะ นะคะ ก็อันดับแรกเลยต้องคิดดีทำดีแหละนะคะเพราะว่า
ได้ คิดดีทำดี
สิ่งเหล่านั้นจะเป็นตัวที่โยงไปให้เราพบเจอในสิ่งที่ดี
ใช่
ๆ คนที่จะเข้ามาในชีวิตก็จะดีด้วย
ใช่ครับใช่
นะคะ
ขนาดผมเนี่ยบางครั้งยังรู้สึกตัวเลยว่าช่วงไหน
รู้สึกว่าไงคะอาจารย์?
เราเกเรเกเรอะไรอย่างเงี้ย
เกเรเกตุง
อ่าก็คือไม่ค่อยถือศีลนู่นนี่นั่นเงินไม่ค่อยเข้า
อา ค่ะ
แต่ช่วงไหนถ้าทำตัวดีๆหน่อยอย่างเงี้ยเออเงินมันเข้าฉลุยเลย
อ๋อเหรอ
นะครับจริง
อ๋อ
ช่วงไหนถ้าแบบ ใจมันแวบนึงอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย
<chuckles> อันดับแรกแหละอันดับแรกแหละ
ดวง <laughs> ดวง
ใกล้ ๆ นี่ ล หลาย ๆ อย่างเลย ไม่ต้องอะไรมากนับถือศีล
อ่า
ห้า
ใช่ศีลห้า
ปฏิบัติธรรมได้นี่คือสุดยอดแล้ว
ใช่แต่เอาไม่ต้องถึงศีลห้าหรอกเอาแค่แบบไม่ไปเบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ไหมไม่เล่นการพนันไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เอ่อเหล้านี่ก็
ก็เกือบแล้วนะอาจารย์ เกือบครบ ห้า แล้วนะ
<laughs> เออบางเรื่องเราทำไม่ได้หรอก
<laughs> อา
นะบางเรื่องเราทำไม่ได้ผมนี่คนหนึ่งแหละทำไม่ได้แต่ก็พยายามจะรักษาบางข้อ
ค่ะ อา ค่ะ
นะบางข้อนี่แบบโอ้โห
อา
ยึดมั่นถือมั่นเลย นะครับแต่เรื่องเหล้าเรื่องอะไรมันมันก็มีแวบนึงอ่ะใช่ไหมอืม
อนุโมทนาค่ะ อา ค่ะ นะ ก็มีเหนี่ยว มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อ่าใช่
อยู่ในหัวใจเนี่ย คือเป็นสิ่งที่ดี ๆ อยู่แล้วล่ะค่ะ คิดดีทำดีไว้นะคะ
ครับ
ชีวิตเราก็จะได้ เอ่อ ไปสู่หนทางที่ดีและดีกว่านั่นเองนะคะ
ครับ
อา อาจารย์ขา เดี๋ยวมีนอกจากหลวงพ่อหลิว อาจารย์มี พระองค์อื่นอีกไหมคะอาจารย์
อ่ะมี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 อีกเบรกหนึ่ง
ไล่เรียงมาเลยดีกว่า
ฮะ
ไล่เรียงมาเลยดีกว่า
เอายาวเลยเหรอ
ยาวเลยดีกว่าอาจารย์เดี๋ยว
เอายาวเลยแล้วเบรกสุดท้ายจะพูดอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ ยาวยาวมาเลย
<laughs>
เดี๋ยวหนูตัดเอง
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อพักยกก่อนดีกว่า
อาพักก่อนดีกว่า อาอาจารย์เหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ
นะ ใช่
อา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ
<chuckles>
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการกันต่อกับพระเครื่องสุวรรณภูมิค่ะ